สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันกับสิ่งดีๆ สิ่งสวยงามนะคะ ตอนนี้ออยอยู่ที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะคะ ผู้ครองนครหริภุญชัยนะคะ ก็คือปัจจุบันก็คือจังหวัดลำพูนนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นโดดเด่นเป็นสง่าไหมคะเพื่อนๆ โดดเด่นเป็นสง่าเลยนะคะ แต่ที่เรามาในเวลานี้นะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะมีการลอยกระทงนะคะ ก็เลยมีงานโคมไฟนะคะ โคมไฟประทีป โคมไฟประทีปที่จังหวัดลำพูนจัดตั้งขึ้นนะคะ สวยไหมคะเพื่อน สวยงามเนาะ สวยเนาะ เนี่ยค่ะ แสงสีเสียงรัตติกาลเสน่ห์สีสันแห่งลำพูน จังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดเล็กๆ ที่มีไม่กี่อำเภอนะคะ เนี่ยค่ะ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี สร้างสมัยนายจิรยา พึงแสง ตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะ ด้วยเงินก่อสร้างรวมทั้งหมด 3,309,000 บาทนะคะ นี่ค่ะ โคมไฟเป็นแบบเดียวกัน แบบที่สวยงามเหมือนกันนะคะ ประทีปโคมไฟ อันนี้เขาเรียกว่าโคมรังมดส้มนะคะ โคมรังมดส้ม เนี่ยค่ะ เห็นเนาะ ที่คุ้มเจ้าแม่จามเทวีประดับประดาด้วยโคมพัด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โคมรังมดส้มเรียกว่าโคมเสมาธรรมจักรนะคะ เหมือนรังมดส้มก็คือรังมดแดงเนี่ยค่ะ โคมต้อง โคมผัด ขอเฮงๆ รวยๆ คมต้อง สีแดงสวยมากเลยอะ มีสีแดง สีทอง อันนี้คือโคมดาว มีโคมดาว มีโคมนะ
เทิดทูนครูบาเจ้าศรีวิชัย อยู่เหนือจิตใจเราไป
ทางเข้าอุโมงค์วันเกิด ออเกิดวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ เกิดวันเสาร์ สีแดงก็คือวันอาทิตย์นะคะ เข้าไปดู มันมีทางเข้าทางออก สวยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม สวยมากเลย เป็นทางเดินเพื่อให้แสดงให้เห็นถึง นี่ค่ะ มีกี่เหลี่ยม นับดูนะคะ สอง สี่ หก แปดเหลี่ยมนะคะ โคมนี้เป็นโคมแปดเหลี่ยม โคมเขาเรียกโคมรังมดส้มนะคะ ลักษณะข้างในจะเป็นแบบนี้ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ผ้านะคะ ออกแบบจากที่เดียวกันหมดเลย น่าจะเป็นการออกแบบจากที่เดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ข้างบนสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่มีโคมประจำสีวันเกิดของแต่ละสีนะคะ เขาใช้ผ้านะคะเพื่อนๆ น่าจะใช้ผ้า ดึงให้ตึงเลย รวบ ดึงให้ตึง มีสีชมพู สีประจำวันเกิด ออก็ไม่แน่ใจว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ใครเกิดวันอะไรก็ดูเอากันนะคะ ว่าแต่ที่แน่ๆ ออเกิดวันเสาร์ วันเสาร์ก็ต้องเป็นสีม่วงใช่ไหมคะเพื่อนๆ สีฟ้า มีสีฟ้า สีขาวนะคะ สีเหลือง สีชมพู สีเขียว เราเกิดวันเสาร์ น่าจะเป็นสีม่วง แต่สีม่วง แต่คงทำนานแล้วอะค่ะ แต่สวยมาก นี่ค่ะ ลานเจ้าแม่จามเทวี ศรีหริภุญชัย ข้างบนจะเป็นแบบนี้นะคะ ทัศนียภาพบังหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นซุ้มประตูเก่า เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะเสร็จแล้ว คือคืนพรุ่งนี้อะค่ะ เพราะว่าคืนนี้เสียดายจัง ออจะได้ไปอยู่ต่ออีกสักคืนไหม ก็คงไม่ได้อะ เพราะว่าออมีโครงการไว้ว่าออจะไป ไม่ได้ค่ะ อยู่ไม่ได้ เพราะว่า <laughs> แม่เร่งให้กลับบ้านอยู่ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ดอยสุเทพ คลิปต่อไปนะคะ เจอกันที่ดอยสุเทพค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็นนี้เราต้องเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ ฝนจะตกแล้วค่ะ ฝนจะตก
หนูมานี่มา เดี๋ยวพ่อถ่ายใหม่ลูก มา หนูมานี่เร็ว
เนี่ยค่ะ เป็นโคมประจำวันเกิดนะคะ
เกิดปีอะไรลูก
แต่เสียดายจังมันทำไว้นานแล้ว ราเริ่มขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ นะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลย
เสร็จยังลูก มา มามีปิดก่อน เขียนไม่เสร็จสักที
สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยเนาะ เวลาตามมาได้ ฝนใกล้จะตกแล้ว หอมมาก สาธุ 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 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆ ของออนะคะ ขอบคุณค่ะ